ทีนี้ผมขออนุญาตพาอาจารย์ไปอีกสัก สองอันที่เมื่อกี้เล่าให้อาจารย์ฟังนะครับผมอันที่หนึ่งก็คือการซูมหน้าจอนะครับ อย่างที่เมื่อกี้ผมลองสาธิตก็คือผมมีการซูมหน้าจอนะครับ แล้วผมก็สามารถแพนหน้าจอไปมาได้ทำให้ เวลาอาจารย์สอนเนี่ยผู้เรียนก็จะสามารถเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ในมุมผู้เรียนเองจริงๆแล้วถ้าเกิดการดูผ่านทางหน้าจอของเขาเองเขาก็สามารถที่จะขยาย ได้อยู่แล้วด้วยนะฮะเราก็อาจจะทำให้มันดูราบรื่นยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คืออาจารย์เข้าที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับผมแล้วก็สืบค้นคำว่าดาวน์โหลด Zoomit ได้เลยครับผมชื่อโปรแกรมว่า Zoomit นะฮะ ครับ ก็พิมพ์สืบค้นกันตรงๆในตัวกล่องเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับว่าดาวน์โหลดแล้วก็ Zoomit นะฮะ ZOOMIT นะครับถ้าเกิดเครื่องของอาจารย์ที่ยังไม่มีนะครับผมก็อาจจะรบกวนอาจารย์ลองทำด้วยกันดูก็ได้ครับผมจะได้ มีตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับเท่าที่ผมใช้มาเนี่ยตัวนี้ผมว่าน่าจะ มีประโยชน์มากนะครับในการนำเสนอนะฮะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะซูมหน้าจอนะครับมีการขีดเขียนเน้นขีดเส้น ทำลูกศรได้นะครับปากกาเขียนเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วก็ในกรณีที่เครื่องอาจารย์เป็นจอสัมผัสหรืออาจารย์มีเป็นเมาส์ปากกาด้วยเนี่ยนะครับ ตัวฟังก์ชันของการเขียนเนี่ยก็คือมันทำ annotation บนหน้าจอของเราเนี่ยครับ บนอะไรก็ได้นะครับบนแอปอะไรก็ได้บนเว็บบนอะไรเครื่องอะไรก็ได้อยู่บนหน้าจออาจารย์เขียนได้หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีนะครับอีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของนาฬิกาจับเวลานะครับสมมติว่าเดี๋ยวเราบรรยายกันไปสักประมาณชั่วโมงเศษๆเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมีพักเบรกใช่ไหมฮะผมก็กดนาฬิกาจับเวลาไว้ก็จะมีนาฬิกาจับเวลาขึ้นมาบนหน้าจอครับนับถอยหลังไว้ให้นะครับแล้วก็พอหมดเวลาก็จะมีเสียงเตือนอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่ Zoomit มีนะฮะก็คือเรื่องของการซูมแบบ live zoom นะฮะก็คือการซูมหน้าจอแล้วอาจารย์ยังคงสามารถที่จะคลิกทำงานได้ปกตินะครับ ถ้าอาจารย์ที่ ในเครื่องนะครับยังไม่มีนะครับอาจารย์ลองเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็สืบค้นนะครับดาวน์โหลด Zoomit กับผมได้เลยนะฮะเดี๋ยวพอจะพาอาจารย์ ลองทำด้วยกันนะครับจะได้เพราะว่าถ้าเกิดไปลองเล่นเองเนี่ย ฟังก์ชันมันค่อนข้างเยอะครับผมโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวมันทำได้หลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวผมก็กดสืบค้นไป ดาวน์โหลด Zoomit ปุ๊บนะครับ วิธีการเลือกว่าลิงก์ไหนดีนะครับผมก็เนื่องจากว่ามันเป็น โปรแกรมที่ Microsoft ศูนย์วิจัย Microsoft เป็นคนคิดขึ้นมานะครับก็ หาลิงก์ที่เป็นตัวของ Microsoft นะครับก็จะปลอดภัยกว่าลิงก์อื่นๆนะฮะซึ่งลิงก์อื่นอาจจะมีไวรัสมีต่างๆซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ฮะพอสืบค้นเสร็จจะ scroll หาดูนะครับก็จะมีตัวหนึ่งขึ้นมาเป็น docs.microsoft.com นะครับประมาณนี้นะฮะข้างหลังดาวน์โหลด Zoomit นะครับดาวน์โหลด Zoomit นะครับพอ เสร็จแล้วผมลองคลิกเข้าไปนะฮะที่เว็บลิงก์ที่ผมเจอนะครับ อาจารย์ก็เจอตัวนี้อันนี้เวอร์ชันนี้เพิ่งจะปรับปรุงใหม่นะครับเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับวันที่ 11 ธันวานะฮะอันนี้เวอร์ชัน 4.52 แล้วนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับอาจารย์นะครับขนาด file size เล็กมากครับผมนะฮะ 448K นะครับ file size เล็กมากเลยนะครับก็ดาวน์โหลดลงมาเป็น zip ไฟล์นะครับผมนะฮะผมลอง สาธิตดาวน์โหลดให้อาจารย์ดูด้วยก็ได้นะครับก็คือกดปุ๊บมันก็จะมีดาวน์โหลดตรงมาข้างล่างมุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับว่ามีการดาวน์โหลดนะครับตัวไฟล์นี้อยู่นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดไฟล์ขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมครับไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจะเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันนะฮะ เราจะ extract ออกมาก็ได้นะครับผม extract ออกมาไว้ที่หน้าจอเรานะครับ ก็จะถามว่า extract ไปไว้ที่ไหนนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะฮะงั้นพอจะเจอตัวแอปพลิเคชันชื่อว่า Zoomit ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเครื่องอาจารย์เป็นตัว unzip แบบ อื่นๆเนี่ยก็คือแค่ unzip extract ออกมานะครับจะเจอตัวนี้นะครับ การติดตั้งง่ายๆก็คือดับเบิลคลิกที่ตรงนี้เลยครับผมนะฮะตัวคำว่า Zoomit นะครับที่เป็นไฟล์รูปสัญลักษณ์ไอคอนเป็นรูป แว่นขยายนะครับก็ดับเบิลคลิกแค่นั้นเองนะฮะ ดับเบิลคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับโปรแกรมก็คือเริ่มทำงานแล้วนะครับผมปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะฮะ ตอนนี้โปรแกรมทำงานแล้วครับที่เครื่องอาจารย์นะครับสังเกตยังไงว่าโปรแกรมทำงานแล้วก็คือที่ ตรงขอบ ด้านล่างของหน้าจอของอาจารย์เนี่ยครับผมที่ขอบด้านล่างเนี่ยนะครับ ตรงกล่อง ว่ามีโปรแกรมอะไรเปิดค้างอยู่เนี่ยจะมี ตัวที่ขึ้นมาเป็นรูปนะครับ แว่นขยาย นะครับเป็นรูปแว่นขยาย ก็จะคือขึ้นว่าทำงานแล้วนะครับหรือวิธีหนึ่งที่การทดสอบอาจารย์เอาเมาส์ครับไปจ่อตรงไหนก็ได้บนหน้าจอนะครับจะเป็นเว็บเป็นโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับเอาเมาส์ไปจ่อปุ๊บกด Ctrl เลข1ครับอาจารย์ครับ Ctrl เลข1 Ctrl 1ก็จะซูม นะครับซูมแล้วอาจารย์ก็ใช้เมาส์ pan ไปตรงไหนก็ได้นะครับผมนะครับถ้าเกิด Ctrl 1ปุ๊บแล้วก็ใช้เมาส์ pan ซ้าย pan ขวาบนล่างนะครับ อยากจะให้ซูมเข้าไปอีกนะครับ ก็คือสามารถ scroll เมาส์ขึ้นนะครับ มันก็จะซูมเข้าไปอีกนะครับผม scroll เมาส์ลงก็จะซูมออกนะฮะก็คือใช้เมาส์ scroll เมาส์ขึ้นลง หรือว่าถ้าเกิดเป็นจอ touchpad ก็คือใช้2นิ้วนะครับ ใช้ 2 นิ้ว แตะที่จอ touchpad แล้วก็ซูมเข้าซูมออกเพิ่มเติมได้นะครับ จากที่เป็น control เลข1นะครับ การออกจากโหมดซูมธรรมดา control เลข1เนี่ยก็คือกด escape ครับอาจารย์นะครับ กด ESC นะฮะกด ESC ไม่ทราบว่าถึงตรงนี้อาจารย์มีท่านใดลองทำและทำได้แล้วมีไหมครับผมอาจารย์อาจจะพิมพ์ข้อความว่าได้แล้วอะไรเงี้ยครับ หรือว่า เปิดไมโครโฟนได้ก็ได้ครับอาจารย์ครับ อ๋อลองแล้วครับได้แล้วครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับนะฮะ เย่นะครับพอเครื่องมือนี้เดี๋ยวเล่าจะมีว้าวเพิ่มเติมอีกนะครับอาจารย์นี่คือจาก control เลข1ก็คือซูมใช่ไหมครับ แล้วก็ ลากเมาส์ซ้ายขวานะครับ ถัดไปนะฮะพอ control เลข2ครับอาจารย์ control เลข2เนี่ยหัวเมาส์อาจารย์จะกลายเป็นปากกานะครับ เป็นปากกาขึ้นมา พี่ปากกาเนี่ยอาจจะจุดเล็กนิดนึงนะฮะถ้าอยากให้ปากกาใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับ กด control ค้างไว้ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ กด control ค้างไว้ลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยจะเป็นปากกาเส้นใหญ่ขึ้นนะครับ เวลาอาจารย์เอาเมาส์ลากเนี่ยครับก็จะขึ้นเป็นเส้นนะครับ แล้วก็กด control ลูกศรชี้ลงนะครับ ปากกาก็จะเป็นปากกาเส้นเล็กนะครับก็คือจะมีปากกาสามารถเปลี่ยนขนาดหัวปากกาได้นะครับ ว่าเป็นปากกาเส้นใหญ่เส้นเล็กนะครับ แล้วก็ปากกาเนี่ยมีทั้งหมด 6 สีด้วยกันครับอาจารย์ครับ6สีนะครับ ก็คือกดตามอักษรย่อของภาษาอังกฤษเลยนะครับ ผมก็คือมีred นะฮะตัว R นะครับ กดตัว R ก็จะได้เป็นปากกาสีแดงนะครับ ตัว Y นะฮะคือ yellow สีเหลืองนะครับ ตัว O orange นะฮะสีส้มนะครับ P ก็คือ pink นะครับ สีชมพูนะครับ อีก 2 สีก็คือตัว G ฮะ green นะฮะสีเขียว แล้วก็สุดท้ายตัว B นะครับผมตัว blue นะฮะสีน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างที่ อาจารย์ขีดเขียนต่างๆเนี่ยนะครับ หรือใช้ปากกาเนี่ยเราสามารถใช้คีย์ลัดในการกดเปลี่ยนสีนะครับ ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 สีให้เลือกนะครับผม ซึ่งในที่นี้นะครับ6สีเนี่ยนะครับก็จะมี วิธีการเลือกยังไงก็คือว่าอย่างตอนนี้นะครับ หน้าจอผมเป็นพื้นสีขาวใช่ไหมครับ พื้นสีขาว ผมก็ควรจะเลือกเป็นสีแดง สีส้ม สีน้ำเงินเนี่ยฮะก็จะเห็นชัดนะครับ แต่ถ้าเกิดพื้นหลังผมเป็นพื้นสีดำนะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปตรงส่วนที่เป็นสีดำๆของหน้าจอตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี่นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นสีดำเนี่ยนะครับ ผมควรจะใช้ปากกาสีเหลืองใช่ไหมครับในการเขียนนะครับ ตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็จะเห็นชัดนะครับ ใช้สีเหลืองสีเขียวนะฮะในการเขียนนะครับผมนะฮะก็จะเห็นชัดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมไปใช้สีน้ำเงินอะไรเงี้ยมันก็จะสีมันจะจมนะครับ มันก็จะมองไม่ชัดนะครับอันนี้ตัวสีที่มีให้ 6 สีก็คือเป็นเรื่องของการ เลือกใช้สีให้เหมาะสมกับพื้นหลังนะครับ ที่เราจะไปวาดไปขีดเขียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างของการใช้ Control 1คือซูมเลยนะครับผม Control 2เป็นปากกานะครับผม ตรงปากกาเมื่อกี้อาจารย์ได้2 trick แรกก็คือกด Control ค้างไว้ลูกศรชี้ขึ้นนะครับก็จะเป็นปากกาตัวหนานะครับ ถ้ากด Control ลูกศรชี้ลงก็ปากกาเส้นบางใช่ไหมครับ แล้วก็การกดตัวอักษรนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราทดสอบอีกอันหนึ่งครับอาจารย์ ก็คือการวาดเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมนะฮะเส้นตรงลูกศรนะครับ โดยการกด Ctrl 2 ใช่ไหมครับนี้เอ้ยผมพยายามออกจากโหมดมาคือ Escape นะครับกดโหมด Ctrl ตอนนี้หัวเมาส์ผมยังเป็น ตัว ลูกศรธรรมดาอยู่นะครับ ผมก็จะกด Ctrl 2 ปุ๊บนะครับ Ctrl 2 แล้วเนี่ยหัวเมาส์ผมก็จะกลายเป็นจุดแล้วใช่ไหมครับผมนะฮะกลายเป็นจุดแล้วนะครับผมขออนุญาตขยายให้เป็นจุดใหญ่ๆขึ้นอาจารย์จะเห็นชัดขึ้นนะครับ นะฮะผมก็ทำวิ่งวิ่งให้อาจารย์ดูด้วยนะครับเดี๋ยววิ่งวิ่งเดี๋ยวไม่ เล่าอีกทีว่าเป็นเส้นตรงไหนนะครับ พอได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วเราขีดเขียนบนหน้าจอได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องที่หน้าจอสัมผัสเนี่ย อาจารย์ก็สามารถ ขีดนะครับ ติ๊กถูกนะฮะให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมได้เลยนะฮะการลบก็คือใช้ Ctrl Z นะครับผมในการลบนะครับ Ctrl Z ลบทีละตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ควบคู่กันกับคีย์ลัดอีกอันหนึ่งที่จะทำให้มันดูสวยงามขึ้นครับอาจารย์ คือการตอนนี้ในโหมดที่เป็นปากกาอยู่นะครับ ผมกดที่ปุ่มแท็บของคีย์บอร์ดผมนะฮะกดแท็บค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายลากเมาส์เนี่ยครับจะได้วงกลมวงรีครับอาจารย์ กดแท็บค้างไว้ คลิกซ้ายลากเมาส์นะครับผม จะได้วงกลมวงรีนะฮะ อันนี้คือกดแท็บนะครับผมเดี๋ยวผมเขียนไว้เผื่อ นั่นด้วยฮะ นะครับ กดแท็บได้วงกลมวงรี ถ้ากด Shift นะครับ กด Shift ค้างไว้ ได้เส้นตรงครับอาจารย์ เส้นตรงจะเป็นองศาไหนก็ได้นะครับผมจะเป็นแนวตั้งแนวนอนเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมดเลยฮะแต่จะเป็นเส้นตรงนะครับผมนะฮะก็คือตัวนี้คือกด Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากนะครับ มีกดแท็บกด Shift แล้วก็มีกด Control นะฮะ กด Control ค้างไว้แล้วลากจะได้เป็นสี่เหลี่ยมครับอาจารย์ครับสี่เหลี่ยมก็คืออยู่ที่ว่าเราจะไปลากคลุมกับอะไรนะครับ ก็คือนี่คือกดปุ่ม Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ใช้บ่อยนะฮะหลายท่านอยากได้มากก็คือหัวลูกศรนะครับการกดลูกศรอาจจะยากนิดนึงก็คือต้องกด Ctrl Shift คู่กันครับอาจารย์ Ctrl Shift คู่กันแล้วก็จุดเริ่มต้นที่อาจารย์คลิกจะเป็นหัวลูกศรนะครับ แต่หางลูกศรจะสามารถที่จะเอียงไปทางทิศทางไหนก็ได้ของบนหน้าจอนะครับผมก็จะมี Control กับ Shift คู่กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ในโหมดของปากกานะครับเพิ่มเติมจากเมื่อสักครู่ที่มีการเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนขนาดของปากกาใหญ่เล็กได้แล้วเนี่ยเราสามารถใช้คู่กับคีย์ลัดนะครับในการทำเน้นเป็นวงกลมวงรีเส้นตรงสี่เหลี่ยมนะครับลูกศรนะครับซึ่งก็จะทำให้ผู้เรียนเห็นจุดที่เรา บรรยายหรือกล่าวถึงเนี่ยได้ชัดเจนขึ้นแล้วทุกอย่างที่เขียนบนหน้าจอก็คือล้างได้ออกล้างได้ฮะกด Ctrl Z ก็ลบทีละ1ชิ้นนะครับหรือว่าออกหมดเลยก็คือกด Escape นะครับกด Escape ก็จะออกจากโหมดการเขียนนะครับแล้วระหว่างนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนสีนะครับปากกาได้ด้วยนะครับผมนะฮะ เมื่อกี้อีกทริคหนึ่งนะครับของการเขียนตรงนี้นะครับจะสังเกตว่าผมสามารถพิมพ์ตัวหนังสือได้ด้วยถูกไหมครับ อาจารย์เห็นหัวเมาส์อยู่นี่นะฮะถ้าอาจารย์กดตัว T ครับผมกด T ฮะมันจะเป็น cursor ขึ้นมาครับผม ครับเป็น cursor พอเป็น cursor แล้วอาจารย์ย้าย cursor ไปไว้จุดที่อาจารย์ต้องการนะครับแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ อันนี้คือยังรับได้แต่ภาษาอังกฤษนะครับผมก็คือกดตัว T ก่อนนะฮะตัว T คือ text นะครับผม กดตัว T นะครับ กดตัว T ก็จะเป็น text นะครับจะได้เป็น cursor ขึ้นมานะครับพอเป็น cursor แล้วเนี่ยก็คือเอา cursor ไปไว้ณจุดที่อาจารย์ต้องการแล้วก็พิมพ์นะครับตัวหนังสือได้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมตอนนี้ถ้าเกิดตัวหนังสือภาษาไทยก็คืออาจจะต้องใช้วิธีการเขียนเอาเองนะครับผมนะฮะตอนนี้คือถ้าเกิดมีเป็นเมาส์ปากกาหรือว่าเป็นจอหน้าจอสัมผัสเนี่ยก็จะพอได้อยู่ฮะสะดวกอยู่นะครับในการเขียนนะฮะผมลองเขียน กอไก่ขอไข่อย่างเงี้ยนะครับก็คือถ้าเกิดเป็นจอสัมผัสเนี่ยครับบังเอิญว่าเครื่องผมเป็นจอสัมผัสอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเขียนอธิบาย ต่างๆได้อย่างเงี้ยฮะหรือว่าจะทำการคำนวณเลยใช่ไหมฮะ สมการต่างๆเงี้ยแล้วก็เขียนเข้าไปในนี้อะไรเงี้ยครับ integrate 0ถึง1อะไรเงี้ยครับวาดรูปให้เด็กดูได้อยากจะอะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นการทำ annotation บนหน้าจอเราอะไรก็ได้นะครับซึ่ง วิธีการนี้ก็คือถ้าอาจารย์ต้องการการอธิบาย ต้องการ เขียนเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้ตัวนี้ครับ Zoom it นะครับโดยการกดคีย์ลัดนะครับ พอเปิด Ctrl 2ปุ๊บก็จะเป็นปากกานะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีปากกาได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ใช้พร้อมกับการกดคีย์ลัดเมื่อสักครู่นะครับ กด Tab กด Shift Control นะฮะ Control Shift นะครับ แล้วก็ตัว T เป็น text นะฮะอันนี้ก็คือเป็นการใช้งานนะครับ ยังไม่หมดครับอาจารย์เหลืออีก2อันที่ตัว Zoomit ทำได้ครับอันนี้ผมกด Escape ออกก่อนนะฮะขออนุญาตล้างหน้าจอตรงนี้นะครับ นี่คือการใช้งาน Zoomit นะครับบนหน้าจอจริงๆแล้วการเขียนเนี่ยสามารถควบคู่กับการซูมได้ครับอาจารย์ สมมุติว่าผมกด Ctrl 1ใช่ไหมครับปุ๊บซูมไปแล้ว นะครับ คลิกต่อเนื่องอย่างรวดเร็วคือพออาจารย์ซูมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะทำการ pan ไปหาจุดที่เราต้องการใช่ไหมครับเราก็ pan ไปตรงจุดที่ต้องการ พอ pan เสร็จแล้วอาจารย์คลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้ง มันจะ activate ปากกาขึ้นมาทันทีนะครับ ก็คือไม่ต้อง เสียเวลาในการกด Ctrl 2อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยฮะก็คือ Ctrl 1ปุ๊บคลิกเมาส์ซ้ายครั้งหนึ่งมันจะ activate ปากกาขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วผมก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือเมื่อสักครู่ที่ทำก็คือกดตรงนี้นะครับ กดตัว T นะครับ พิมพ์เลข1เข้าไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นการเขียนนะฮะว่าตัวหนังสือนะครับ ตรงนี้นะครับเลข1อย่างเงี้ยฮะขั้นตอนที่1นะครับ แล้วก็มา ทำตรงนี้นะอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่จะดีไซน์ได้ครับว่าต้องการจะให้กดแล้วก็ให้เป็นวงกลมวงรีต่างๆนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม ก็มาดูตรงนี้ขั้นที่2นะฮะแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ กดตัว T คือเป็นตัว cursor แล้วก็เลข2นะครับ พอดูอย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นการอธิบายขั้นตอน step by step นะฮะก็คือใช้ผสมผสานกันนะครับ เรื่องของการซูมแล้วก็การเขียน ควบคู่กันนะครับ ออกจากโหมดหน้าจอการซูมการเขียนก็ escape นะครับ ESC ปุ๊บก็จะล้างหน้าจอออกไป ทุกอย่างก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับ อันที่3นะครับผมที่ตัวนี้ทำได้นะครับ อาจารย์ ถ้าอาจารย์กด Ctrl เลข3นะฮะเมื่อกี้ Ctrl 1คือซูมไปแล้ว Ctrl 2เป็นปากกาแล้วนะครับ Ctrl 3เนี่ยก็จะเป็นการจับเวลานะครับ จะมีนาฬิกาขึ้นมาบนหน้าจอของอาจารย์นะครับ แล้วก็ถ้ากดลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยก็จะเพิ่มทีละนาทีหนึ่งนะฮะลูกศรชี้ขึ้น ลูกศรชี้ลงก็จะลดลงทีละ1นาทีนะครับ สมมติเราจับเวลาสอบเนี่ยฮะจะเปิดหน้าจอทิ้งไว้ สมมติมีเวลาสอบ 30 นาทีอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ 30 นาทีก็จะนับถอยหลังไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นลูกศรซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มหน่วยวินาทีฮะสมมติผมลดตัวเลขลงไปถึง0ก่อนนะครับผม แล้วก็ลูกศรซ้ายขวาเนี่ยลูกศรขวาเพิ่มทีละ10วินะครับลูกศรซ้ายลดลงทีละ10วิผมว่าตั้งเวลา30วินาทีอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะจับเวลาได้นะครับในเครื่องของอาจารย์เหมือนกันก็คือกด Ctrl 3นะครับ Ctrl 3ก็จะสามารถที่จะ จับเวลานะครับทั้งเป็นหน่วยนาทีหรือวินาทีก็ได้นะครับพอจะออกจากโหมดจับเวลาก็กด Escape เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะสามารถที่จะทำ Ctrl 1 Zoom นะฮะ2คือเขียนนะครับ3คือ จับเวลานะครับ ทีนี้ในโหมดจับเวลาเนี่ยครับอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์อาจจะเห็นว่าของผมมันมีพื้นหลังจางๆแล้วก็ตัวเลขผมมันย้ายไปอยู่ขวามือนะฮะถ้าเกิดเราติดตั้งใหม่ๆทั้งแรกเลยเนี่ยตัวเลขนาฬิกาจะอยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ วิธีการก็คืออาจารย์ทำงี้ฮะมันตั้งค่าได้ครับคือตรงที่มุมขวาล่างของเครื่องนะครับผมเราก็ไปคลิกนะครับตัวสัญลักษณ์ Zoom It นะครับ แล้วก็ เลือกนะครับคลิกขวานะครับเลือก Option นะครับผมนะครับคลิกขวา Option ไปคลิกที่ไอคอน Zoom It ที่ตรงถาด โปรแกรมที่เปิดอยู่เนี่ยครับคลิกขวาเลือก Option นะครับผมนะครับเลือก Option นี่คือไปตั้งค่าให้ ตัว Zoom It นะครับ สามารถที่จะ ทำพื้นหลังโปร่งใสได้นะครับพอเปิด Option ขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะจะได้หน้าต่างตรงกลางอย่างนี้นะครับตอนนี้คือบังเอิญว่าเป็นโปรแกรมมันเองครับผมเลยซูมหน้าจอไม่ได้นะครับอาจารย์ก็ให้คลิกแถบขวาสุดนะครับชื่อว่า Break นะครับชื่อว่า Break พอ Break ปุ๊บอาจารย์จะเห็นว่ามันมีคีย์ลัด default ก็คือ Ctrl 3นะครับเป็นการตั้งเวลาเบรกนะครับแล้วก็เวลาตั้งต้นนะครับในกรณีที่ของเราเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่แก้อะไรมันคือเริ่มต้นที่10นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอ๊ะปกติ10นาทีมันยาวไปอาจารย์จะใช้ทุกๆ5นาทีอาจารย์ก็แค่กดเปลี่ยนตัวเลขนี้ฮะเหลือแค่เลข5นะครับผมพอจากนี้ไปปุ๊บเรากด Ctrl 3ปุ๊บจะขึ้นมาที่5นาทีนะครับนี่คือตั้งเวลาตั้งต้นได้ว่ากี่นาทีนะครับ แล้วก็ไปที่แถบกล่อง Advanced นะฮะแถบปุ่ม Advanced พอ Advanced แล้วเนี่ยตรงนี้ครับอาจารย์เห็นว่ามันมีจุด9จุดบนหน้าจอเนี่ยครับ ถ้าเกิดของอาจารย์ตอนนี้จุดมันอยู่ตรงกึ่งกลางใช่ไหมครับตัวเลขก็เลยปรากฏที่กลางหน้าจอนะครับของผมอยากจะให้มันอยู่มุมขวาบนผมก็ย้ายจุดไปอยู่ที่มุมขวานะครับมันก็จะย้ายนาฬิกาผมเนี่ยไปอยู่ที่มุมขวาบนนะครับแล้วก็การทำโปร่งใสนะฮะตรงopacity ข้างบนนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกนะครับผมว่าให้ โปร่งใสเท่าไหร่นะครับผมก็คือถ้าเกิดปกติมันจะเป็น100นะครับ100ก็เลือกลงมาเหลือสัก 50 60 ก็ได้นะครับ หรือ 40 ก็ได้ก็จะโปร่งใสขึ้นนะครับ แล้วก็เลือกความโปร่งใสของพื้นหลังนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้ play sound ก็คือสามารถที่จะ add ไฟล์เสียงเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็คือเราตั้งค่าเสร็จก็กดตกลงได้เลยนะครับ กดตกลงออกมา 2 ครั้งปิดไปนะฮะครั้งนี้พออาจารย์กด Ctrl 3 ปุ๊บ มันก็จะเป็นนาฬิกาจับเวลา เมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็น 5 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็พื้นหลังโปร่งใสแล้วนะครับ อยู่ในมุมที่ผมต้องการแล้วนะครับ แล้วก็อาจารย์อยากจะเปลี่ยนสีก็ได้ฮะตอนนี้คือกดตัว B ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับผม กดตัว G เป็นสีเขียว นะครับ กดตัว P ก็คือตัวสีก็เปลี่ยนตามปากกาที่เรา กำหนดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่ 3 ของการใช้งาน Zoom It นะครับ ก็คือจาก Zoom นะครับ มาเป็นการเขียนแล้วก็มาเป็นการจับเวลานะครับ จับเวลา อันสุดท้ายฮะนี่ Escape ออกนะครับ อันสุดท้ายของ Zoom It ตอนนี้ที่อาจารย์ติดตั้งลงเครื่องแล้วเนี่ยฮะที่ทำได้นะครับ อันสุดท้ายครับก็คือการซูมในโหมดของ Live Zoom นะครับ โหมด Live Zoom ก็คือซูมแล้วยังคงทำงานคลิกได้ปกตินะครับโปรแกรมซูมหน้าจอทั่วไปอาจารย์สังเกตว่าที่เคยลองใช้ดูเนี่ยพออาจารย์ซูมเข้าไปแล้วเนี่ยครับหรือการแหวกหน้าจอเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นรูปภาพครับผมอาจารย์ไม่สามารถที่จะคลิกแล้วพิมพ์อะไรต่างๆได้นะครับ ตัวนี้นะฮะก็คือถ้าอาจารย์เอาเมาส์ไปไว้ตรง ตำแหน่งที่ต้องการก่อนนะครับ แล้วก็กด Ctrl 4 นะฮะ Ctrl X 4 นะครับ จากเมื่อสักครู่เราเริ่มจาก Ctrl 1 คือซูมเฉยๆนะครับ Ctrl 2 เป็นปากกาเขียน Ctrl 3 เป็นการจับเวลา Ctrl 4 ตอนนี้ครับผมมันจะเป็นโหมด Live Zoom นะฮะก็คือว่าผมสามารถซูมแล้วผมก็พิมพ์งานพิมพ์ได้ครับผม w w w นะฮะ dot อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ผมจะพิมพ์อย่างเงี้ยให้เด็กเห็นได้เลยว่านี่คือพิมพ์สดๆนะฮะพิมพ์เสร็จก็เคาะ enter ได้นะครับแพนหน้าจอไปตรงไหนผลของหน้าจอก็ได้ครับ ตอนนี้คือ โหมดของเครื่องเนี่ย ซูมอยู่นะครับผมแต่ว่าเราสามารถทำงานได้ปกติเลยนะฮะก็คือสามารถที่จะซูมเข้าไปแล้วก็พิมพ์ข้อความหรือหาอะไรต่างๆเนี่ยครับได้เลยนะฮะ แล้วก็ ทำงานได้ปกตินะครับ แต่ตัวนี้สำคัญอย่างหนึ่งครับอาจารย์ กด Ctrl 4 เข้ามาเนี่ยนะครับผม ตอนที่ออกนะฮะตอนที่ออก อันนี้ต้องกด Ctrl 4 ซ้ำเท่านั้นนะครับถ้ากด Escape มันจะไม่ออกจากโหมดนี้นะครับ ผมต้องกด Ctrl 4 ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันถึงจะออกจากโหมด Live Zoom นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น trick ของการใช้ ตัว Zoom It นะครับ ที่ ดาวน์โหลดมาง่ายๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสมมติจริงๆแล้วถ้าเกิดผมไปบรรยายที่ไหนก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่ผม จะพกตัว Zoom It เนี่ยครับใส่ตัว USB drive ติดตัวไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปใช้เครื่องของคนอื่นแล้วไม่มีการซูมบางทีเรานำเสนออยู่แล้วมันไม่คล่องตัวใช่ไหมครับ หรือว่าแม้กระทั่งตอนผมสร้างสื่อเองอัดหน้าจอฮะ screen recording ของผมเองเนี่ยตอนที่อาจารย์present อัดรายการนี่นะครับ ถ้าเกิดอาจารย์พูดถึงอะไรแล้วเราซูมไปตรงนั้นเนี่ยครับมันได้ความรู้สึกเหมือนมีโปรดิวเซอร์ครับผมคอยช่วยตัดต่อภาพให้เราอะฮะแต่ทั้งที่เรานั่งบรรยายอยู่คนเดียวนี่แหละนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอันนี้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 นะครับเสร็จแล้วผมก็ escape ออกมาใช่ไหมครับ เรามาดูตรงจุดนี้ต่อนะครับ จุดที่2เนี่ยตรงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับทำให้คนที่ดูวิดีโอหรือดูการ present ของอาจารย์เนี่ยเขาสามารถติดตามอาจารย์ไปได้ว่าเราพูดถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ อันนี้คือใช้เทคนิคของ Zoom It ธรรมดานี่เลยนะครับ เพราะว่าเขาซูมอะไรก็ได้บนหน้าจอเราฮะไม่ว่าจะเป็น PowerPoint เป็นไฟล์ เป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอ นะครับ อันนี้คือตัว Zoom It นะครับ อีกหนึ่ง trick นะครับเรื่องของการแสดงว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับก็คือเรื่องของการแสดงผลเมาส์นะครับ เป็น วิงวิงอย่างเงี้ยนะครับผมก็ทำได้ สองที่ด้วยกันครับอาจารย์ ถ้าเกิดเครื่องของเรานะฮะอาจจะไป search เปิดจาก Control Panel ก็ได้นะครับผม อาจารย์ Control Panel นะครับ อันนี้เป็น Control Panel ปกติที่เราเคยใช้กันทั่วไปใช่ไหมครับ แล้วก็ทีนี้มากล่องขวาบนเนี่ยนะครับ เราก็สืบค้นคำว่า mouse ก็ได้นะครับผม สืบค้นคำว่า mouse เขาก็จะเจอเนี่ยครับเรื่องของเมาส์นะฮะก็คือมี mouse setting ตรงนี้นะครับผมนะฮะ คลิกเข้าไปที่ mouse setting ตรงนี้นะครับ พอ mouse setting ก็จะมี property ใช่ไหมครับผมนะฮะอาจารย์เลือกคำว่าตัว pointer นะครับผมนะฮะ pointer pointer ปุ๊บนะครับ มองมาข้างล่างสุดครับอาจารย์อาจารย์จะเห็นว่าตรงนี้ครับติ๊กถูกเนี่ยฮะ show location of pointer when I press control key นะครับ แค่ ติ๊กถูกเข้าไปด้านหน้านี้ แล้วก็กด apply OK ไปนะฮะ หลังจากนี้ปุ๊บเวลาอาจารย์เอาเมาส์อยู่ไหนก็คือเด็กมองไม่ทันไม่เห็นเนี่ย เรากดปุ่ม control ครับ มันจะมีวิงวิงครับผมว่าเมาส์เราอยู่ตรงนี้นะนะครับ เมาส์อยู่ตรงนี้นะนะครับ แค่นี้เองครับผมนะฮะนี่คือ trick ของการทำการโชว์ว่าเมาส์อยู่ไหนแบบง่ายๆนะครับผมนะฮะก็คือการมาที่ตัว control panel นะครับ สืบค้นตรงคำว่า mouse นะครับ มา mouse setting นะครับ แล้วก็เลือกตรง pointer option นะครับ pointer option pointer option ก็จะมี speed ของเมาส์มีขนาดของเมาส์ต่างๆเนี่ยครับ ก็จะมีตรงนี้ครับที่แถมมาอยู่แล้วนะครับ ผมก็คือเรื่องของโชว์ location ของ pointer นะฮะ โดยการกด control key นะครับ ก็จะมีวงแหวนวิ่งวิ่งออกมานะครับ จากบนหน้าจอนะครับ แค่นี้เองครับผมนะฮะ ก็คือการตั้งค่าง่ายๆนะครับ นี่คือทุกเวอร์ชันของ Windows นะครับ สามารถ ตั้งค่าอันนี้ได้ หมดเลยนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นการใช้งานนะครับตัว Zoom It นะครับ ที่เป็นการซูมหน้าจอเรื่องของการใช้ location ของเมาส์นะครับ ในการคลิกตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ตามผมทันอยู่ใช่ไหมครับตรงที่เป็น Zoomit นะฮะสังเกตว่ามันเป็นโปรแกรมเล็กๆตัวหนึ่งแต่ว่าทำงานได้ค่อนข้างเยอะ ทีเดียวเลยนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับผมนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมว่าอาจจะขออนุญาตอาจารย์เราเป็น virtual break กันนิดนึงดีไหมครับผมนะฮะเผื่อเอาไว้ลุกขยับ ร่างกายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ลดหน้าจอลงมาก่อนนะครับแล้วก็ ตรงนี้อาจจะมีเวลาสัก1 นาที2 นาทีก่อนครับอาจารย์เผื่อท่านใดมีคำถามตรงนี้ก่อนจะพักเบรกกันครับเดี๋ยวกลับมาจากพักเบรกเนี่ยผมจะลองไล่ตัววิธีการใช้งานนะครับของทีมนะฮะ อาจจะไม่ได้ลงเป็นเรื่องของราย วิธีการใช้แต่ว่าเป็นเรื่องของการ apply แล้วว่า ถ้าเกิดในสถานการณ์อย่างนี้เรามีเครื่องมืออะไรบ้างเข้ามาช่วยอาจารย์ได้นะครับผมนะครับ ไม่ทราบว่าอาจารย์มีคำถามอะไรอาจารย์พิมพ์ได้เลยนะฮะหรือว่าเปิดไมค์คุยกันได้นะครับอาจารย์ครับ โอเค งั้นถ้ามีคำถามมาแล้ว <laughs> ครับผม Zoom it นะครับผมเส้นหนาเส้นบางอ๋อครับผมเส้นหนาเส้นบางครับอาจารย์ก็คืออาจารย์กด Ctrl 2ก่อนนะครับ Ctrl 2 Ctrl 2แล้วอาจารย์จะได้ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูใหม่อีกทีนะฮะ พอกด Ctrl 2แล้วนะครับอาจารย์จะได้ตัวหัวปากกาขึ้นมาครับ Ctrl 2ก็เป็นหัวปากกาขึ้นมา เสร็จแล้วพอเป็นหัวปากกาแล้วเนี่ยอาจารย์กด Ctrl ค้างไว้นะครับกดลูกศรชี้ขึ้นครับผมลูกศรที่เป็นซ้ายขวาขึ้นลงของเราเนี่ยฮะตัวชี้ขึ้นนะครับกดชี้ขึ้นจะเป็นทำตัวเส้นหนาขึ้นนะครับกดชี้ลงจะเป็นเส้นเล็กลงนะครับพอเรากดเสร็จแล้วก็ลองขีดอีกทีหนึ่งนะฮะดูว่าเส้น หนาหรือเส้นบางเนี่ยครับปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอของอาจารย์หรือยังนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ตัว Zoom It นะครับที่เป็นการปรับเส้นหนาเส้นบางคือกด Ctrl ค้างไว้ก็ลูกศรชี้ขึ้นกับชี้ลงนะครับผมนะครับลูกศรชี้ขึ้นจะเป็นเส้นหนานะครับลูกศรชี้ลงก็จะเส้นบางลงนะครับ